สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel นะครับจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ซึ่งเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองครับเป็นสีทองเหลืองเนื้อทองเหลืองครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับในส่วนของเนื้อทองเหลืองนั้นที่เรารับซื้อเป็นอย่างไรนั้นโปรดดูคลิปให้จบนะครับว่าเป็นเหรียญแบบไหนอย่างไรพศอะไรนั่นเองครับก่อนที่จะฟังข้อมูลดีๆนะครับขออนุญาตขึ้นช่องทางติดต่อให้ก่อนครับ นี่คือช่องทางติดต่อของ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสามช่องทางด้วยกันนะครับมีสาม ไอ ดี นะฮะเกิดว่าเพื่อนๆมีก็แอดมานะครับในส่วนของ เอฟ ซี ตัวยงนะฮะ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ของ Siam Channel ไปที่สยาม เอฟ ซี นะครับในส่วนของ ไอ ดี ที่เราตอบสดนะฮะให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ แอดที่ เอส ไอ เอ เอ็ม เอฟ ซี ครับนั่นคือ ไลน์ตอบสดสำหรับ เอฟ ซี นั่นเองครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างสอง ไลน์นั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าของท่านตรงสเปคที่เราต้องการนะครับเราจะรีบตอบกลับทันทีถ้าเกิดว่าไม่ใช่ใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากครับทุกท่านครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สีทองเหลืองดังต่อไปนี้มีราคารับซื้อในคลิปนี้บางเหรียญนั้นราคาแพงนะครับบางเหรียญนั้นก็ขึ้นอยู่ที่สภาพนะครับเป็นแบบไหนอย่างไรมาดูกันครับก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ ทุกท่านครับก่อนที่จะดูข้อมูลของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เรารับซื้อในคลิปนี้ขออนุญาตนะครับบอกกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมี เหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่ามีจำนวนมากนะครับเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ เหรียญหรือร้อยเหรียญหรือพันเหรียญนะฮะสามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับเรารับซื้อจำนวนมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญสองเหรียญก็อย่าเพิ่งส่งมาแล้วกันนะฮะและเก็บสะสมไว้เยอะๆค่อยส่งมาขายนะครับเนื่องจากสภาพผ่านการใช้อย่างนี้ก็อยู่ในราคาหลักสิบอยู่นะครับประมาณยี่สิบบาทนะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ส่งเข้ามาได้นะครับยินดีรับซื้อนะครับร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญหรือ หนึ่งพัน เหรียญประมาณนี้นะครับหรือ ยี่สิบสามสิบ เหรียญนะครับแต่ถ้าเหรียญสองเหรียญก็อย่าเพิ่งส่งมาขายครับและเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอของแปลกนะครับที่เป็นลักษณะแบบว่านะครับปีที่เขียนนี่นะฮะเป็นคุดแบบนี้นะครับมีพศบอกแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับอาจจะเป็น สองพันห้าร้อยสิบ อ่ะ สองพันห้าร้อยสิบห้า บริเวณนี้เขียนคำว่าห้าบาทนะครับจะไปขายในราคาสิบบาทร้อยบาทนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับหลักหมื่นนะฮะถ้าเขียนว่าสองห้าหนึ่งห้านะครับแล้วบริเวณนี้เขียนคำว่าห้าบาทนะครับเป็นกลมๆแบบนี้มีขอบเฟืองนะครับถ้าเกิดว่ามีลักษณะแบบนี้นะครับส สองห้าหนึ่งห้า จำไว้นะครับพศแล้วก็เป็นครุฑแบบนี้และด้านล่างนี่เขียนคำว่าห้าบาทนะครับเป็นกลมๆแบบนี้มีขอบเฟืองนะครับเรารับซื้อเหรียญละเป็นหมื่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเผื่อใครไปเจอนะครับถ้ามีเหรียญครุฑแบบนี้ก็พลิกหลังดูก่อนแล้วกันนะฮะถ้าเขียนว่าสองห้าหนึ่งห้าแล้วก็เขียนคำว่าห้าบาทก็มีราคาหลักหมื่นเลยนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของเหรียญที่เพื่อนๆไถ่ถามเข้ามาจำนวนมากนะครับในส่วนของเหรียญแบบนี้นะครับต้องนะฮะขอบคุณไปทางเนี่ยฮะทั้ง เมียนมานะครับมีเมียนมามีนะฮะกัมพูชานะครับฟิลิปปินส์นะฮะสิงคโปร์ สหรัฐอเมริกานะครับเยอรมนีนะครับอังกฤษนะฮะออสเตรเลียญี่ปุ่นนะครับเกาหลีนะครับจีนนะฮะที่ชมนะฮะและอีกหลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวนี่ก็ชมเยอะเหมือนกันนะครับส่งเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆนั้นก็อาจจะฟังภาษาไทยแบบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่านะครับก็พยายามฟังเอานะฮะในคลิปก็น่าจะมีการแปลภาษาให้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านฟังอยู่นะครับเหรียญที่เรารับซื้อเนี่ยนะฮะในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยนี่นะครับจะไม่ใช่เป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับจะมีความแปลกกว่าเหรียญทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะไปเจอนะครับสมมตินะฮะสมมติว่าไปเจอนะครับปีสองพันห้าร้อยแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้นั้นนะฮะไม่ได้ชี้ตรงกลางพอพาน แต่มาชี้ตรงหางพอพานแทน นะครับแบบนี้ที่เรารับซื้อในราคาแพงนะครับนะฮะหลักหมื่นนะฮะถ้าเกิดว่ามาชี้ตรงหางพอพานนะครับนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเหรียญปกติที่ชี้ลงตรงกลางพอพานที่เรารับซื้อนั้นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีความพิเศษจากเหรียญทั่วไป เพื่อลองสังเกตดูเหรียญของท่านนะครับว่าเป็นแบบนี้ไหมนะครับลองดูนะครับ นี่ครับถ้าถ้าเป็นแบบธรรมดานะนะครับเป็นแบบชี้ตรงกลางนะจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับปกติเหรียญเนี่ยนะฮะเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะกลับลงมานะครับแต่เหรียญนี้นั้นจะหันค่อนข้างที่จะไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับนี่ฮะปกติจะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับนี่ฮะปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับจะกลับลงมาแบบนี้นะฮะแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อย แบบธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยินดีประเมินราคาให้แต่ขอสภาพที่ดูได้หน่อยประมาณเหรียญนี้นะครับถ้าสภาพเก่าไม่รับนะฮะเพราะว่านะครับราคาในตลาดนักสะสมนั้นอยู่ที่หลักสิบเท่านั้นเองถ้าเรารับเข้ามาก็ไม่คุ้มราคาส่งนะครับนี่ฮะประมาณนี้นะครับถ้ามีสภาพอย่างนี้ก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับในคลิปนี้ที่ Siam Channel จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านหน้าของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่เรา จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังก็คือนะครับจะเป็นนะฮะพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะนะครับมีข้อความฝั่งซ้ายว่าภูมิพลอดุลยเดชในส่วนของด้านหลังเนี่ยนะฮะจะเป็นนะครับเรียกว่าวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เราจะพูดถึงแล้วก็รับซื้อนั้นมีอยู่สองเหรียญด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตดูเหรียญนี้นะครับเราก็รับซื้อนะครับนี่ฮะ สภาพเก่าๆก็ประเมินราคาให้อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่มีราคาเกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของเหรียญลักษณะแบบนี้สภาพสวยๆก็หลักร้อยอยู่แล้วแหละนะครับร้อยบาทขึ้นไปนะครับคือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะฮะต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับมีขบวนการผลิตนั้นจำนวนมากจริงๆนะครับหลายล้านเลยทีเดียวนะครับแต่บางเหรียญนั้นจะมีความต่างจากเหรียญทั่วไปเขาเรียกว่าเหรียญแปลกนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์ในการขยับเขยื้อนนั่นเองนะฮะจึงทำให้เหรียญนั้นมีความแปลกและก็เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมก็เลยมีการเล่นหากันครับเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านหมุนเนี่ยแบบนี้นะฮะเพื่อนๆครับสังเกตดู นี่ครับหมุนแล้วมาขวางแบบนี้สิครับถึงมีราคาหรือตรงขึ้นไปทางเดียวกันเราก็รับซื้อให้นะฮะพร้อมประเมินราคาให้ด้วยนะครับแบบนี้นะครับถึงจะมีราคานะฮะในส่วนของยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แบบนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับต้องมาตอบคลิปนี้เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาจำนวนมากเลยทีเดียวในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับซึ่งเพื่อนๆเองก็อาจจะไม่เข้าใจว่าลักษณะแบบไหนนะครับคือเป็นขวางหรือตรงขึ้นทางเดียวกันนะครับถึงจะมีราคารับซื้อนะครับถ้าเป็นเฉพาะปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นยังไม่มีราคานะครับแต่มาดูเหรียญนี้นะครับที่เราจะรับซื้อนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆก็ สองพัน บาทนะฮะยินดีประเมินราคาให้เลยนะครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับถ้าเป็นสภาพเก่าๆแบบนี้ก็ลดหย่อนตามสภาพแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับต้องบอกได้เลยว่ามีการเล่นหากันอยู่หลายพศนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับนะฮะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนะฮะพศที่ผมพูดมาต้องเป็นทองเหลืองแบบนี้เท่านั้นทองเหลืองดูแบบไหนก็คือเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับจำไว้นะครับเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ถึงจะเรียกว่าทองเหลืองนะฮะถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นั้นไม่ใช่นะครับถ้าเป็นเล็กๆแบบนี้ถึงเรียกว่าทองเหลืองนะครับมาดูเหรียญนี้ครับทำไมรับซื้อในราคาที่แพงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีนะฮะสภาพสวยๆก็ สองพัน บาทได้แน่นอนนะฮะ สองพัน บาทเป็นเหรียญอะไรยังไงครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับดูขอบเฟืองนะครับเป็นปกตินะครับแต่สิ่งที่แตกต่างคือด้านหลังนี่แหละฮะ นะครับสิ่งที่แตกต่างนี่คือด้านหลังฮะด้านหลังคืออะไรครับคือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นี่นะครับมีขบวนการผลิตอยู่ที่นะครับนะครับเพื่อนๆดูที่พศนี้เลยนะครับคือมีขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญครับแต่เรารับซื้อนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับซื้อตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับสภาพผ่านงานใช้อย่างนี้ก็ขายได้เป็นพันนะฮะถ้าเกิดว่าท่านเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเราก็ยินดีรับซื้อนะครับซึ่งเป็นพระเศียรเล็กนะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองเท่านั้นนะฮะที่เรารับซื้อนั่นเองครับทุกท่านครับใครพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้ก็สามารถนะฮะส่งมาประเมินราคาได้ครับนี่คือ ไอ ดี ของเรามีสาม ไอ ดี ด้วยกันมีสามช่องทางนะครับ ไอ ดี แรกนั้นคือสยาม เอฟ ซี นั้นนะฮะตอบสดสำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องแล้วแล้วก็แชร์คลิปให้เรานะครับส่วน ไลน์ แอดด้านล่างอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะฮะมีสองไลน์ด้วยกันเกิดของท่านไม่ตรงสเปคหรือไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนั้นใครขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากนั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ